โดยที่วันนี้เราจะมาเช็คเพชรกันนะครับ สองเม็ดนี้ โดยเม็ดหนึ่งมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับ และอีกเม็ดหนึ่งอยู่ที่ ห้าสิบ ตังค์นะครับ ครึ่งกะรัตนะครับ สองเม็ดนี้มีเม็ดหนึ่งเป็นเพชร เม็ดหนึ่งเป็น Cvd เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเม็ดไหนเป็นเพชร เม็ดไหนเป็น Cvd เครื่องจิ้มเพชรนี่นะครับ สามารถแยกเพชรไอตัวเพชรแลบกับเพชรธรรมชาติได้ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองให้เห็นกันนะครับ ว่าตัวนี้ว่าเช็คเพชรแล้วแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาตามรับชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้มาให้ดูกันอีกแล้วว่า สองเม็ดนี้ เม็ดหนึ่งเป็นเพชร เม็ดหนึ่งเป็น Cvd เพื่อนๆคิดว่าเม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็กเป็นเพชร เม็ดไหนเป็น Cvd เดี๋ยวผมจะหยิบทีละเม็ดให้ดูนะครับ อันนี้เม็ดใหญ่นะครับ ไซส์หนึ่งกะรัต เพื่อนๆคิดว่าถ้ามองด้วยตาจะรู้ไหม อ่ะ อันนี้นะครับเม็ดแรกเม็ดใหญ่นี่เพื่อนๆว่าเป็นเพชรหรือว่าเป็น Cvd ครับ ดูเหลี่ยมก่อนนะครับ เหลี่ยมสวย คมชัด มาเรามาเม็ดที่สอง อันนี้เม็ดที่สองนะครับ เม็ดเล็กกว่า อันนี้ไซส์ประมาณห้าสิบตังค์ครับ เหลี่ยมสวยเหมือนกัน คมชัด แต่ไซส์เล็กกว่าเม็ดเมื่อกี้ กินหนึ่งกะรัตนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเม็ดนี้หรือเม็ดเมื่อกี้เป็น Cvd หรือว่าเม็ดไหนเป็นเพชร ครับ อ่า ใบ้ให้ก่อนนะครับว่ามีเม็ดหนึ่งเป็นเพชร เม็ดหนึ่งเป็น Cvd นะครับ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะครับ เรามาเทียบเพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ สองเม็ดนี้นะครับ อีกไซส์หนึ่งหนึ่งกะรัต อีกไซส์หนึ่งห้าสิบตังค์ เพื่อนๆว่าเม็ดไหนเป็นเพชร เม็ดไหนเป็น Cvd ครับ เดี๋ยวผมจะทำการโดยการใช้เครื่องจิ้ม อย่างที่ร้านเพชรทั่วไปใช้เช็คให้ลูกค้าดูนะครับ โดยใช้เครื่องจิ้มตัวนี้นะครับ เครื่องจิ้มหัวปากกานี้นะครับ นี่นะครับ โอเค พร้อมแล้ว จิ้มให้ดูนะครับ เราเริ่มจากเม็ดใหญ่ก่อนครับ เราเริ่มที่เม็ดใหญ่ก่อนนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เราจิ้มด้วยกัน เดี๋ยวนะครับ เม็ดใหญ่ขึ้น diamond นะครับ เรายังไม่เฉลยนะครับ ว่าเม็ดใหญ่เป็นเพชรหรือว่าเม็ดเล็กเป็นเพชรนะครับ หรือว่าเม็ดไหนเป็น Cvd นะครับ เราจะเช็คให้ดูก่อน เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจิ้มเนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนถามนะครับ ว่าจิ้มบางทีมันขึ้น moissanite หรือว่าอะไรเงี้ยครับ บางทีคือหน้าเพชรอะครับ มันมีการนำไฟฟ้าไม่ดีนะครับ วิธีแก้ก็คือว่าเอาผ้ามาเช็ดตรงข้างหน้าเพชรนะครับพอเช็ดเสร็จก็เราลองจิ้มอีกทีนะครับ เนี่ยครับ วิธีจิ้มก็คือเราจิ้มแล้วกดตรงๆลงไปนะครับ Diamond นะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ ขึ้น diamond นะครับ สองครั้งติดเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราลองมาเข้าเครื่องเช็คกันนะครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาสรุปกันนะครับ ว่าไอ้เครื่องจิ้มเพชรนี่นะครับ ไม่สามารถแยกไอ้ตัวเพชรธรรมชาติกับเพชรแลบหรือว่าเพชร Cvd ตัวนี้ได้นะครับ เพราะมันมีค่าความแข็งเท่ากันนะครับ ทีนี้เราเอาเพชรสองเม็ดนี้นะครับไอ้ที่เม็ดใหญ่เม็ดเล็กเมื่อกี้ที่เราเช็คนะครับ ว่าขึ้น diamond ทั้งสองเม็ดมาเข้าเครื่องตัวเช็ค Cvd ตัวนี้กันนะครับ นี่นะครับ เม็ดใหญ่ นี่เม็ดเล็ก เม็ดเล็กไว้ อี เก้า แล้วกันนะครับ เม็ดใหญ่ไว้ อี ห้า โอเค เข้ามา เรามาทายมาลุ้นกันนะครับว่าเม็ดไหนจะเป็นเพชร เม็ดไหนจะเป็น Cvd นะครับ อันนี้คือหน้าจอเช็คครับ มากด เดี๋ยวเรามารอดูกัน ว่าเม็ดใหญ่ อี ห้า หรือว่าเม็ดเล็ก อี เก้า เม็ดไหนเป็น Cvd แต่ผมบอกก่อนว่ามีเม็ดหนึ่งเป็น Cvd นะครับ โดยเมื่อกี้เราใช้เครื่องจิ้มเพชรขึ้นเพชรทั้งสองเม็ดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องจิ้มเพชรไม่ได้วารันตีได้นะครับว่าจิ้มไปแล้วจะเป็นเพชรแท้นะครับ โดยถ้าออกเป็นสีฟ้าอย่างที่เคยทำให้ดูนะครับ คือเป็นเพชรนะครับ แต่ถ้าออกสีเขียวเขียวเลมอนนี่นะครับ ตรงข้างล่างเนี่ยครับ เขียวช่องเนี้ยครับ อันนี้คือ Cvd อันนี้คือ Cvd หมดเลย ถ้า Hpht มันจะขึ้นช่อง Hpht เป็นสีแดงนะครับ อันนี้พวก ซี แซด Moissanite เราไม่ต้องไปสนใจ Moissanite กับ ซี แซด เมื่อกี้คือเราใช้เครื่องจิ้มแยกประเภทได้นะครับ ส่วน Natural จะออกสีนี้นะครับ หรือไม่ก็ออกเป็นสีแบบว่าแค่เอ่อไม่ขึ้นแบบเป็นสี อันนี้มาดูกันครับ สรุปว่า E ห้า เม็ดใหญ่ E เก้า เม็ดเล็ก E เก้า เป็น Cvd นะครับ E ห้า เป็นเพชร เพชรจะขึ้นสีนี้ดูนะครับ สีฟ้า ดูตรงนี้ ฟ้าไหมครับ ส่วน E เก้า นี่นะครับ ขึ้นสีเขียวตัวนี้ นี่นะครับ เป็น Cvd นะครับ Hpht เราดูว่ามันไม่มีในช่องนี้นะครับ ไม่ได้เป็น Hpht นะครับ ก็เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าจะซื้อเพชรนะครับ ก็อย่าใช้เครื่องจิ้มนี้อย่างเดียว เช็คว่าเป็นเพชร ก็สามารถจะตัดสินใจซื้อได้นะครับ เครื่องจิ้มนี้นะครับ มันไม่สามารถที่จะเช็คหรือว่าแยกไอตัวเพชรแลบหรือว่าเพชรแท้ได้นะครับ คือมันแยกตัว ซี แซด นะครับ กับตัว โมอิส แล้วก็เพชรแท้ออกจากกันนะครับ โดยที่เพราะค่าความแข็งมันต่างกัน แต่ถ้าอันนี้เพชรตัว Cvd นี่สิบนะครับ ค่าความแข็งเท่ากัน การนำไฟฟ้าเท่ากันนะครับ มันเลยไม่สามารถแยกจากกันได้ มันต้องใช้ตัวสแกนอย่างที่สแกนไปเบื้องต้นที่ให้เห็นนะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆในการพิจารณาในการเลือกซื้อเพชรนะครับ เลือกร้านที่มั่นใจนะครับ หรือว่าเพชรที่มีใบ Certificate ของ Gia หรือว่า เอช อาร์ ดี หรือ ไอ จี ไอ ก็ได้นะครับ ครับ เพื่อเพราะมันจะมี serial number ตรงขอบเพชร ก็อย่าหาว่าแบบว่าเรามาแบบว่าเหมือนสอนกันนะครับ เราเรียกว่ามาแชร์แบ่งปันความรู้กันดีกว่าครับ เพราะผมอยู่ตรงโรงงานมันจะรู้ครับว่าแต่ละวันมีเพชรเข้ามาเป็นแบบไหนอะไรเช็คได้หรือเช็คไม่ได้นะครับ เพราะไม่จำเป็นว่าต้องมาซื้อที่เพชรที่ผมนะครับ คือผมแค่อยากมาแชร์ความรู้กัน ก็ไม่อยากให้วงการเพชรมันเสียไปมากกว่านี้นะครับ ที่คนมาพูดว่าเพชรไม่มีค่าหรือว่าตัวนี้ดีกว่าเทียบเท่าเพชรอย่างเงี้ยครับ เพราะผมเชื่อว่าเพชรแท้ก็คือเพชรแท้ครับ มันไม่สามารถกาลเวลาไม่สามารถมาเปลี่ยนแปลงเพชรตัวนี้ได้นะครับ ไม่สามารถมีอะไรมาแทนที่เพชรแท้ได้นะครับ อย่างคำโบราณที่ว่าเพชรก็คือเพชรนะครับ ครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับ ก็ซื้อของให้ซื้ออย่างมีสตินะครับ ไม่ใช่แบบว่าเอาราคาเป็นที่ตั้งแล้วซื้ออย่างเดียวนะครับ เพราะเพชรมันมีราคากลางนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝาก Silomjewelry ด้วยนะครับ ยังไงไปก่อนครับวันนี้ บ๊ายบาย